หนึ่ง ได้ยินคำว่าปุจฉาไหมลูก นะวิสัชนาก็ได้ยินใช่ไหม ปุจฉาแปลว่า ถาม นะวิสัชนาก็คือตอบ ใครเป็นผู้ถามลูกรู้ไหม เก่งมากยังจำได้อยู่พระเจ้ามิลินใครเป็นคนตอบ พระนาคเสนเถระเป็นพระอรหันต์นะลูกสองท่านนี้เดี๋ยวยายเล่านิดนึงได้ไหมสองท่านนี้ว่ามายังไง สองท่านนี้ ท่านหนึ่งในอดีตอันยาวไกลเป็นท่านเณร ตั้งใจอยู่หรือเปล่าข้างหลังแถวสามจากข้างหลังมา นี่แหละ ค่ะ ตั้งใจนิดนึงหันมา ทั้งสองท่านนี้ พระเจ้ามิลินเดิมเป็นท่านเณร แล้วท่านเณรนั้นชอบอะไรรู้ไหม เหมือนบางท่านในที่นี้ ง่วง ง่วง หลับ นะคะง่วงหลับ อาจารย์นั้นเนี่ยนะคะวันหนึ่งกวาดเสนาสนะเสร็จแล้ว ก็ให้ไป เทหยักเยื่อ แต่ปรากฏว่าท่านเณรบอกว่า ขอหน่อยนะอย่าเพิ่งเลยอะไรอย่างนี้ขอนอนของีบอะไรสักนิดหนึ่ง อาจารย์ก็เลย